โจทย์ให้หาพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เมื่อกำหนดพิกัดของจุด A จุด B และจุด C มาให้ ตำแหน่งพิกัดอิงแกน x y ตำแหน่งพิกัดของจุด A คือ สี่ หก ตำแหน่งพิกัดของจุด B คือ สิบ สิบสี่ ตำแหน่งพิกัดของจุด C คือ ลบหก แปด ถ้าลากเส้นเชื่อมสามจุดนี้เข้าด้วยกันจะได้รูปสามเหลี่ยม ปกติเราหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมจากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง สูงคือเส้นที่ลากจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน แต่ในรูปสามเหลี่ยมนี้มุม A ไม่ใช่มุมฉาก ดังนั้นเส้น เอ บี ไม่ใช่ส่วนสูงของสามเหลี่ยม การหาส่วนสูงของสามเหลี่ยมในกรณีที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมมุมฉากนั้นค่อนข้างยุ่งยาก ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้เราจะไม่ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ในที่นี้จะนำเสนอวิธีหาพื้นที่สามเหลี่ยมเมื่อรู้ตำแหน่งพิกัดมุมยอดทั้งสามมุม เริ่มจากการเลือกจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้น จะเลือกจุดไหนก็ได้ ในที่นี้เลือกจุด A นำพิกัดของจุด A มาเขียนไว้ที่บรรทัดแรก พิกัดของจุด A คือ สี่ หก จากนั้นเลือกจุดที่อยู่ถัดจากจุด A ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา จุดที่ถัดจากจุด A ในทิศทวนเข็มนาฬิกาคือจุด B นำพิกัดของจุด B มาเขียนในบรรทัดถัดไป พิกัดของจุด B คือ สิบ สิบสี่ จุดที่อยู่ถัดจากจุด B ไปในทิศทวนเข็มนาฬิกา คือจุด C นำพิกัดของจุด C มาเขียนในบรรทัดถัดมา พิกัดของจุด C คือ ลบหก แปด แล้วเลือกจุดที่อยู่ถัดจากจุด C ไปในทิศทวนเข็มนาฬิกา คือจุด A พิกัดของจุด A คือ สี่ หก เริ่มจาก A ไล่ไปในทิศทวนเข็มนาฬิกา จนกระทั่งวนกลับมาที่จุดเดิม จะได้ตัวเลขชุดนี้ออกมา นำตัวเลขชุดนี้ไปใช้ในการคำนวณหาพื้นที่สามเหลี่ยม โดยคูณตัวเลขทะแยง คูณทะแยงลงและทะแยงขึ้น โดยใช้หลักการว่าคูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ สี่คูณสิบสี่ ผลคูณคือบวก สี่คูณสิบสี่ ได้บวก ห้าสิบหก สิบคูณแปด ได้บวก สิบคูณแปด ก็คือบวก แปดสิบ ลบหกคูณหก ผลคูณคือบวก ลบหกคูณหก ได้ลบ สามสิบหก คูณลงเป็นบวกหมายความว่า ผลคูณได้เครื่องหมายอะไรให้คงเครื่องหมายนั้นไว้ คูณขึ้นเป็นลบ สิบคูณหกได้หกสิบ ใส่ลบเพื่อกลับเครื่องหมายเป็นตรงข้าม คูณขึ้นเป็นลบหมายความว่า คูณแล้วได้ผลคูณเป็นเครื่องหมายใดให้กลับเครื่องหมายของผลคูณเป็นตรงข้าม ถ้าผลคูณได้บวกให้กลับเป็นลบ ถ้าผลคูณได้ลบให้กลับเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบ ใส่ลบไว้หน้าผลคูณ ลบหกคูณสิบสี่ได้ลบแปดสิบสี่ ใส่ลบเพื่อกลับเครื่องหมายให้เป็นตรงข้ามจะกลายเป็นบวกแปดสิบสี่ แปดคูณสี่ได้สามสิบสองใส่ลบเพื่อกลับเครื่องหมายเป็นตรงข้ามกลายเป็นลบสามสิบสอง คูณลงคงเครื่องหมายผลคูณไว้ คูณขึ้นกลับเครื่องหมายผลคูณให้เป็นตรงข้าม พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวกของตัวเลขทั้งหมดที่คูณทแยงลงและคูณทแยงขึ้น นำตัวเลขที่คูณทแยงลงทแยงขึ้นนี้มาบวกกัน ตัวเลขบางตัวจะได้เครื่องหมายบวกบางตัวได้เครื่องหมายลบ บวกกับลบหักลบกันแล้วจะเหลือเก้าสิบสอง พื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณเก้าสิบสอง ก็คือสี่สิบหกตารางหน่วย